อย่าเสียบที่ชาร์จไว้กับปลั๊กโดยที่ไม่ได้ชาร์จมือถือ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณควรรู้ค่ะ เอาง่ายๆคือกินไฟ ซึ่งถ้าสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วมันก็ไม่จำเป็นด้วย อาจเกิดความร้อนสะสมค่ะ อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร อาจทำให้ตัวที่ชาร์จเนี่ยพังเร็วขึ้น เสี่ยงต่อการจ่ายไฟชาร์จแบบผิดปกติเมื่อเราเอาไปชาร์จกับโทรศัพท์ค่ะ สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็คืออาจทำให้ไฟลุกไหม้ค่ะทุกคน สำหรับชุดชาร์จตัวนี้นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบกันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับกิ้งเหมือนเดิมแล้วก็ช่อง VEGER Official ค่ะ วันนี้มากับความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้อแนะนำสำหรับการแบบเสียบชาร์จมือถือกับตัวปลั๊กฟงปลั๊กไฟ และนี่ก็คือ ห้า เหตุผลที่เราไม่ควรเสียบที่ชาร์จเอาไว้กับปลั๊กโดยที่เราไม่ได้ชาร์จมือถือ ก็คือเสียบปลั๊กทิ้งไว้นั่นเอง มาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อหนึ่ง เปลืองไฟโดยใช่เหตุค่ะ แม้ว่าที่ชาร์จเนี่ยจะไม่ได้เสียบกับโทรศัพท์อยู่ แต่มันก็ใช้พลังงานเล็กน้อยอยู่ตลอดเวลา เอาง่ายๆคือกินไฟ ซึ่งถ้าสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยค่าไฟก็จะเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วมันก็ไม่จำเป็นด้วย ข้อสองค่ะ เกิดความร้อนสะสม อะแดปเตอร์ที่เสียบค้างเอาไว้อาจเกิดความร้อนสะสมค่ะ หากไม่มีการระบายอากาศที่ดี อาจส่งผลต่ออายุของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จหรือว่ามือถือ สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็คืออาจทำให้ไฟลุกไหม้ค่ะทุกคน สาม เสี่ยงไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ หากเกิดไฟกระชากหรือว่าตัวที่ชาร์จมีปัญหา อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งอาจสร้างความเสียหายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา หรือเป็นอันตรายต่อบ้านเรือน ข้อสี่ ลดอายุการใช้งานของที่ชาร์จ การเสียบที่ชาร์จทิ้งเอาไว้นานๆ ก็จะทำให้ตัววงจรของที่ชาร์จเนี่ยมันเสื่อมไวกว่าปกติ อาจทำให้ตัวที่ชาร์จเนี่ยพังเร็วขึ้น และเสี่ยงต่อการจ่ายไฟชาร์จแบบผิดปกติเมื่อเราเอาไปชาร์จกับโทรศัพท์ค่ะ สุดท้ายข้อห้าก็คือเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้ ที่ชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าเก่าแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความร้อนได้ ที่ชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าเก่าแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความร้อนสูง หรือว่าละลายไปเลย หรือว่าไฟไหม้ไปเลยจ้ะ ซึ่งอาจจะทำให้ลุกลามไปยังสิ่งของรอบข้างแล้วก็ปึ้มอัคคีภัยก็มาค่ะทุกคน สรุปเลยนะคะ จาก ห้า ข้อที่กล่าวมาเนี่ยเราก็ควรที่จะถอดตัวที่ชาร์จเนี่ยออกจากปลั๊กทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ จะได้ไม่เปลืองไฟลดค่าไฟด้วย แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่าแรงสุดก็คือเรื่องของไฟไหม้อัคคีภัย อย่าลืมเช็คด้วยนะว่าเราถอดตัวที่ชาร์จออกหรือยังตอนที่เราชาร์จมือถือเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้ววันนี้ค่ะเราก็มีตัวชุดชาร์จมาแนะนำเป็นของ VEGER ของเรานี่เองนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปเลือกกันดูว่าเออใช้แบบไหนยังไง ส่วนเจ้าชุดชาร์จตัวนี้นี่บอกเลยว่าตัวหัวอะแดปเตอร์เนี่ยมากับระบบความปลอดภัยค่ะ คือเลิศมากนะคะ อย่างก่อนหน้านี้เราพูดไปถึงเรื่องของการเสียบปลั๊กชาร์จทิ้งเอาไว้ใช่ไหม นอกจากนั้นก็คือไอ้เจ้าตัว หัวปลั๊กอะแดปเตอร์อันเนี้ยคือมันป้องกันเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร เรื่องของไฟเกินไฟรั่วอะไรเงี้ยได้ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิคือมันค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้ดี คือมันจะไม่สะสมความร้อนที่ตัวหัวปลั๊กค่ะทุกคน นี่คือความเลิศ แต่สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมที่จะถอดที่ชาร์จเนี่ยออกจากปลั๊กพ่วงปลั๊กไฟด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ สำหรับชุดชาร์จตัวนี้นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบกันเลยทีเดียว เปิดมาด้วยตัวแรกนะคะ V A C ศูนย์สี่ ก็คือตัวชุดชาร์จ สายชาร์จ ยู เอส บี to Type C ค่ะ ชาร์จเร็วได้เลย สามสิบ วัตต์นะคะ พร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ สูงสุดได้ถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ค่ะ ต่อไปเป็น V A L ศูนย์สี่ จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี to Lightning ตัวนี้ชาร์จเร็ว สิบสอง วัตต์ มาพร้อมกับตัวหัวอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ และสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เช่นกัน ไปกันต่อที่ V A M ศูนย์สี่ นะคะ อันนี้จะเป็นเซตสายชาร์จ ยู เอส บี A to Micro ค่ะ ใครใช้สายชาร์จ Micro นี่ก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็ชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์ไปเลย ชุดต่อไปค่ะ เป็น V C C ศูนย์สี่ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ Type C ทั้งสองด้านเลย ก็คือ C to C สายชาร์จจะได้ชาร์จเร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ไปเลยจ้า และสุดท้ายนะคะ เป็น V C L ศูนย์สี่ สายชาร์จ iPhone C to Lightning ค่ะ ชาร์จได้เร็วสูงสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์เลย สำหรับชุดชาร์จเซตนี้นะคะ ตัวสายชาร์จเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตร แล้วก็ตัวสายจะเป็นเชือกถัก แข็งแรงทนทาน ใครชอบเป็นตัวไหนอันไหนเซตไหนเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะ ใครอยากดูรีวิวตัวไหนหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ